5 ชนิดปลาเลี้ยงง่ายลงทุนน้อยขายดี การเลี้ยงปลาเป็นหนึ่งในอาชีพที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เนื่องจากต้นทุนไม่สูง สามารถเริ่มต้นได้ง่าย และเป็นแหล่งรายได้ที่มั่นคง สายพันธุ์ปลาที่เลี้ยงง่าย โตไว และสร้างรายได้ได้ดี ขอแนะนำ 5 สายพันธุ์ปลาที่น่าสนใจ จะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ 1. ปลาดุก ปลาดุกเป็นปลาที่โตไวใช้พื้นที่เลี้ยงน้อย เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้น การเลี้ยงนั้นสามารถใช้วงบ่อ บ่อพลาสติก บ่อผ้าใบ หรือบ่อดิน สายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงและเนื้อมีรสชาติที่ดี ก็เช่น ปลาดุกอุยหรือปลาดุกนาที่เป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมของไทย และปลาดุกบิ๊กอุยที่เป็นสายพันธุ์ผสมระหว่างปลาดุกรัสเซียกับปลาดุกอุย ข้อดีของปลาดุกบิ๊กอุยก็คือ สามารถเลี้ยงในปริมาณที่หนาแน่น และมีความทนต่อสภาพน้ำได้ดี ระยะเวลาการเลี้ยงใช้เวลาประมาณ 3-5 เดือนก็จำหน่ายได้ โดยราคาขายปลาดุกอุยหรือปลาดุกนาอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณ 80-95 บาท ส่วนปลาดุกบิ๊กอุยราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 70-80 บาทโดยประมาณ 2. ปลานิล ปลานิลเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย ทนต่อสภาพอากาศและคุณภาพน้ำ อีกทั้งยังโตเร็ว และสามารถเลี้ยงได้ทั้งในบ่อดิน บ่อซีเมนต์และกระชังได้ เป็นปลาเศรษฐกิจที่นิยมบริโภคอีกชนิดหนึ่งในบ้านเรา เนื้อปลานิลเป็นเนื้อปลาที่ได้รับความนิยมในการนำมาประกอบอาหาร มีรสชาติอร่อย และมีคุณค่าทางโภชนาการสูง โดยเฉพาะโปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุต่างๆ ระยะเวลาการเลี้ยงประมาณ 6-9 เดือนก็จะจำหน่ายได้ ราคาอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ 50-70 บาท 3. ปลาสลิด ปลาสลิดเป็นปลาที่มีราคาดีและเป็นที่ต้องการของตลาด มีรสชาติอร่อย สามารถเลี้ยงในแปลงนาหรือบ่อดินที่มีวัชพืชน้ำ เช่น จอกหรือผักตบชวา เพื่อเป็นที่หลบซ่อนอาศัย และกินเป็นอาหารได้อีกทาง ปลาสลิดเป็นปลาที่นิยมนำมาทำปลาแดดเดียว หรือนำไปปรุงอาหารอื่นๆอีกมากมาย เนื้อปลาสลิดมีรสชาติอร่อย และเป็นที่นิยมของคนไทยมาช้านาน โดยปกติการเลี้ยงปลาสลิดจะใช้เวลาเลี้ยง 8-12 เดือน ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เช่น ขนาดที่ต้องการ ขนาดเล็กก็เร็วหน่อย ขนาดใหญ่ขึ้นมาก็ยืดระยะเวลาออกไป โดยราคาอยู่ประมาณกิโลกรัมละ 80-100 บาท หากแปรรูปเป็นปลาแดดเดียว ราคาก็สูงขึ้นไปอีก ประมาณ 150-200 บาท 4. ปลาหมอไทย ปลาหมอไทยเป็นปลาที่ทนทานต่อโรคและสภาพแวดล้อม มีความต้องการในตลาดสูง อีกทั้งยังเป็นปลาที่เลี้ยงง่าย เมื่อเทียบกับปลาอีกหลาย ๆ ชนิด สามารถเลี้ยงได้ทั้งในบ่อดิน บ่อปูนและบ่อผ้าใบ โดยสายพันธุ์ที่นิยมเลี้ยงนั้นก็มีทั้งสายพันธุ์ปลาหมอพื้นถิ่น และปลาหมอขนาดใหญ่ที่ผ่านการปรับปรุงสายพันธุ์อย่างปลาหมอชุมพร ระยะเวลาการเลี้ยงก็ใช้เวลาประมาณ 3-5 เดือน ราคาขายอยู่ที่ประมาณ 80-150 บาท 5. ปลาทับทิม ปลาทับทิมเป็นปลาที่มีราคาดี ตลาดนิยม โตเร็ว และสามารถเลี้ยงในกระชังหรือบ่อดิน เนื้อปลาทับทิมมีลักษณะเด่นก็คือมีสีขาว เนื้อเยอะละเอียดและแน่นกลิ่นคาวน้อย นิยมนำมาทำอาหารได้หลากหลายเมนู เช่น ทอด นึ่ง ย่าง หรือต้มยำ ใช้ระยะเวลาการเลี้ยง 4-6 เดือนก็จับขายได้ ราคาอยู่ที่ประมาณ 100-120 บาท ครับ เหล่านี้ก็เป็น 5 ชนิดปลาเศรษฐกิจที่ลงทุนน้อย เลี้ยงง่าย โตไว ขายดี แปรรูปได้ราคา ก็หวังว่าจะเป็นทางเลือกให้ท่านที่สนใจ คิดที่จะเริ่มเลี้ยงปลานำไปเป็นข้อมูลเปรียบเทียบก่อนตัดสินใจเลี้ยงได้นะครับ สวัสดีครับ